เป็นค่าธนาคารก็บ่พอว่าซั่น คอยผ่อนไปก็เลยว่า
ก็มาขอน้ำหลวงปู่นี่แหละครับผม ค่างวดรถก็ได้
อันหลวงปู่ก็ได้ซื้อที่ต่อก็เลยบ่พออีก
ครับ โอ้คณะบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อมถวายหลวงปู่หนึ่งแสนบาท ค่าโตเมื่อนี้เบิร์ดแอดแสด ค่าจ้างหมอลำเบิร์ดแอดแสดค่าหลวงปู่เพิ่นซ้ำมาเพิ่นมาเล่นฟรี
ก็สิลอยไปเบิ่งอยู่ดอก
หลวงปู่สี่ร้อยไปเบิ่งอยู่สัตว์ครับ ครับ อุ๋งอิ๋งถวายเสียงหลวงปู่บ่มื้อนี้ ครับผมเอา เริ่มเลยครับผม
เพิ่นสิจื่อเพลงได้บ่บัดนี้
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผมนุ่มโจยมนินทร์ เมื่อนี้พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มากราบขอพร นำหลวงปู่ศิลา เป็นบุญของลูกหลาน
โอ้โอ้เพิ่นสิร้อง เพลงฮันนี่พะนะ
สาธุครับ สาธุครับ เดี๋ยวอีหลา เดี๋ยวลองถวายเสียงให้ หลวงปู่ฟังเพลงแม่ฮันนี่เด้อลูกเด้อ
แรกแรกเพลงก็ได้ อันอิหยังก็ว่า ปุ๊บปุ๊บอัน อันนอนหลับแต่ว่าตกเตียงเนาะ
ขออนุญาตเด้อจ้า
บ่มีดนตรีดนหยังติ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มฟอก ลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้น เห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมอง ร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาลายยินยินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดี รักเป็นปีมองมนทนคม ชมเขารักชั่วข้าวให้จอย ถอยใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยอย่างจริงใจบุญมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจืมให้สงสารสักหน่อย รวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักและช้างก็จะคอย พี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ หากไผนักก็บอกว่าผู้ชาติเจ้าใจมันกันไม้รักแต่อายขอรักความจริง หญิงใจเดียวเมืองไอ้คือน้องสองใจนั้นมันคือกับพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขา คนอกตรงแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนสู้มือ เต็มห้องและที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงตัวลูกเห็นบ่นี่สาธุหลวงปู่ครับ หลวงปู่ให้ติป ครับนี่แหละครับหลวงปู่ครับประมาณนี้ นับเลยลูกทั้งหมดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์มาหานับด้วยลูก
บ่บ้านแพงก็อย่ายกนำเพิ่นเด้อ อ่ะนับให้หน่อยครับ ขอตัวแทนนับ
เดียวเดียวนับเดียวเดียว
หลวงปู่สิให้ขวัญถุงผู้ละร้อยล้าน
สา
เออ หลวงพี่หลอดเอาเอาเงินกีบมานำเด้อครับ
นับแล้วมือลงสองแล้ว ให้หนังค่ายอ้อพันล้านเด้อหลวงปู่เด้อ